การสอนจากประสบการณ์จริง การสอนจากประสบการณ์จริง สิ่งที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งที่โรงเรียนการบินก็คือพวกเขาได้เรียนรู้วิชาการบินจากนักบินซึ่งผ่านสงครามเวียดนามมา เมื่อพวกเขาสอนเรา เขาสอนเราจากประสบการณ์จริงในชีวิต ในขณะที่การเรียนที่โรงเรียนธุรกิจทั่วไปปัญหาหนึ่งที่ผมพบ ก็คืออาจารย์ที่สอนหลายคนไม่เคยมีประสบการณ์จริงในการทำธุรกิจมาก่อน สำหรับการตลาดแบบเครือข่ายก็เช่นเดียวกัน ผู้คนที่สอนเราจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงๆในระดับสูงของธุรกิจนั้น ซึ่งต่างจาก ในโลกของ โรงเรียนธุรกิจแบบเดิมที่คุณไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จจริงๆเพื่อที่จะมาสอน วิชาธุรกิจ และนั่นคงจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาจารย์ที่สอนวิชาธุรกิจเหล่านั้นจึงมีรายได้น้อยกว่าผู้ที่สอนในโลกของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ดังนั้นเมื่อคุณมองเข้าไปในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็ควรมองไปยังผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับสูงในธุรกิจนั้นด้วยและถามตัวคุณเองว่าคุณต้องการที่จะเรียนรู้จากเขาหรือไม่ วิชาความรู้ที่สำคัญที่สอนกันจากประสบการณ์จริงในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายได้แก่ 1. ทัศนคติสู่ความสำเร็จ 2. ทักษะการเป็นผู้นำ 3. ทักษะในการสื่อสาร 4. ทักษะในการพบปะผู้คน 5. การเอาชนะความกลัวความสงสัยและความไม่มั่นใจในตัวเอง 6. การเอาชนะความกลัวจากคำปฏิเสธ 7. ทักษะการบริหารการเงิน 8. ทักษะการลงทุน 9. ทักษะในด้านการสร้างความน่าเชื่อถือ 10. ทักษะการบริหารเวลา 11. ทักษะการตั้งเป้าหมาย 12. การจัดระบบ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนั้นที่โรเบิร์ตได้พบ ล้วนแต่ได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาจากโครงการการฝึกอบรมของพวกเขาทั้งสิ้น และถึงแม้ว่า คุณไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่สามารถที่จะ ทำเงินจากธุรกิจนี้ได้ก็ตามการอบรมเหล่านั้นก็อาจจะช่วยพัฒนาตัวคุณให้ดี ขึ้นและจะมีคุณค่ากับชีวิตของคุณอย่าง มหาศาลต่อไป